สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนค่ะ พ้อกับก้อยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงเวลาหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมากินมาม่า มาม่าดำเกาหลีค่ะพี่น้อง ชาจังมยอนเกาหลีนะคะ นี่ห่อจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้รสนี้จะบ่เผ็ดเด้อค่ะ อันนี้คนเกาหลีจะชอบกินแฮงค่ะพี่น้องนี่ นี่นะคะ มาม่าดำนะคะ หรือว่าบะหมี่ดำเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีกิมจิมานำค่ะ กับผักกาดนิดหน่อยนะคะ ใส่ปูอัดน้อยๆนะคะ พี่น้อง มาค่ะ เลิกงานค่ำเนาะค่ะ ก็เลยได้เมนูมาม่ามาสู่พี่สู่น้องกินค่ะ มา แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บเหมือนกันจ้ะ มาม่าตัวนี้เอาไปลวกแล้วมาผัดเด้อพี่น้อง พี่เนี่ย แซ่บ ลองซื้อมากินเบิ่งเด้อจ้ะ กับกิมจิเข้ากันคักจ้ะ กิมจิก็เฮ็ดเอง กิมจิกำลังสิส้มจ้ะ เฮ็ดได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว กิมจิหอมขิง บ่าวเดย์เพิ่นเป็นคนเครื่องเด้ค่ะพี่น้อง กิมจิ มื้อนั้นเฮ็ดหลาย
ปั้นเนื้อขาดบ่ ปั้นเนื้อขาดบ่ แนวปั้นเฮา
อ๋อ มีอยู่บ่เนื้อ
เนื้อหมูเนี่ย อ่อน
พ่อลองสับจักหน่อย
สับแล้วก็ปั้นเนาะ
ลองเบิ่ง เฮ็ดอิหยัง ส้มหมูจ้ะ
บ่สิเฮ็ดไอ้อันนี้มื้ออื่น
เฮ็ดหยัง
แกงจืด หัวหมูใส่ผักกาดเนาะ
มื้อนี้เมนูบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง เรามื้อรุ่นจั่งสิเอาแบบจวดจ้าด กิมจิก็หลายหลายพี่น้อง ถังบักใหญ่ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หมดแล้ว
เพลงมันใช่ครับ
คลิปนี้ก็จิเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก้อยก็พาพี่น้องมากินอันนี้แหละค่ะ มาม่าดำเกาหลีนะคะ หรือว่าเกาหลีเขาเอิ้นชาจังเหมียน ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ห่อสีนี้พี่น้องลองซื้อมากินเบิ่งนะจ๊ะ รสชาติบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง บ่เผ็ด คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ